อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสยามนิสสันอุบลราชธานีดีโต้กรุ๊ปครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เปิดทำการเป็นวันที่สองคือเราเริ่มเปิดทำการตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
วันที่สี่มกราคมนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ตรงกับปีอะไรครับมาโล
ปีขานครับ
ปีนี้ตรงปีขานเป็นปีเสือ คือถ้าดูจะดูจากตัวเลขนะครับ ปีสองห้าหกห้าเลขสองกับเลขห้าเป็นเลขเกื้อหนุนกัน เป็นเลขเกื้อหนุนเขาเรียกว่าคู่สมพล แล้วก็เลขหกกับเลขห้าเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค เพราะฉะนั้นว่าปีนี้ปีนี้จะเป็นปีที่ว่าเราจะได้ได้ทรัพย์ได้โชค
ครับ
ตามพื้นดวงที่เราเปิดดูกันเขาว่าอย่างนั้นไม่ใช่หมอดูนะ แต่ว่าเปิดเปิดตำรา แล้วก็เออลองดูเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะเขาก็ว่าอย่างนั้นปีนี้จะเป็นปีคู่ทรัพย์คู่โชคแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุน
ครับ
มีผู้ใหญ่มีคู่มิตรคู่หายเกื้อหนุนกันเกื้อหนุนเกื้อกูล แล้วก็จะมาซึ่งเป็นปีที่ได้ทรัพย์ได้โชคของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้พนักงานของสยามนิสสันอุบลราชธานีก็ทั้งหมดเลยนะครับทั้งศูนย์บริการทั้งฝ่ายขาย
ใช่
ฝ่ายธุรการทุกคนเลยกระทั่งแม่บ้าน
ใช่ครับ
เราก็ได้สวอปกัน
ใช่ครับ
สวอปก็คือเอาไอ้เขาเรียกอะไรอะไอ้เนี้ยมาแหย่จมูกอะ เออมาแหย่จมูกแล้วก็มาตรวจ
เคยชุดตรวจ
อ่าฮะมาแหย่จมูกกัน
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนที่มาทำงานก็คือว่าผ่านการตรวจผ่านการสวอปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อีก อีกอีกอีกประมาณกี่วันอีกสองวันเราก็ตรวจอีก
อีกสักวันเราตรวจอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอีกสักวันเราก็ตรวจอีกสักวันเราก็ตรวจอีกอุ้ยแต่มันเจ็บจมูกจังเลยนะเวลาแหย่เข้าไปนี่มันคันๆจมูกอะไรเงี้ยไม่เจ็บหรอกแต่มันคันๆครับ
เจ็บเจ็บเจ็บครับ มันคันๆแสบๆจี๊ดจี๊ด
ครับผมแต่ว่า แต่ครั้นี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวพนักงานเองแล้วก็
ใช่ครับ
ลูกค้าที่ว่าสู่บริการว่าโอเคพวกเราผ่านการตรวจแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็พ่นยาที่เป็นควันอ่าพ่น
พ่นยาพ่นยา พ่นยาที่โชว์รูมทั้งหมด
ทั้งโชว์รูมเลยทั้งหมดทั้งหมดเลยทั้งโชว์รูมเลย
ครับ ยาฆ่าเชื้อเนาะ
ใช่ใช่ผ่านยาฆ่าเชื้อผ่านอะไรก็พ่นพ่นทั้งทั้งทั้งโชว์รูมแล้วแล้วนะ
อืม ป้องป้องกันอย่างดีแอลกอฮอล์เราก็มีให้นะครับแล้วก็เวลาลูกค้าเอารถเข้าศูนย์อย่างเงี้ยเราก็พ่น
อ่าเราก็ป้องกันอย่างดีแล้ว ครับ ครับ ใช
พ่นยาฆ่าเชื้อให้ด้วย
่ พ่นยาฆ่าเชื้อให้จะมีเครื่องฉีดพ่นควัน
นะครับ มีเครื่องฉีด
พ่นควันสำหรับรถที่เข้ามาใช้บริการทุกคันเลยนะครับทุกคัน
ครับ ครับ ใช่ครับพี่
ลูกค้าที่มาเข้าใช้บริการที่สยามนิสสันอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝ่ายขายไม่ว่าจะเป็นทางด้านศูนย์บริการ
ครับ ครับ
หรือที่เข้ามาติดต่อเลยครับก็ขอความกรุณา สวมหน้ากาก
ครับสวมแมส
สวมแมสครับผมสวมหน้ากากสวมแมสครับผม
ครับแล้วก็ เรามีแอลกอฮอล์บริการให้ก็ล้างมือด้วยนะครับผม
แอลกอฮอล์ ใช่ครับ ครับผมมีที่ตรวจวัดอุณหภูมิครับผมแล้วก็
ใช่ครับแล้วมีฆ่าเชื้อให้
ครับผมก็คือจะขอความร่วมมือกับลูกค้าตรงจุดนี้ทั้งนี้ก็เพื่อ
ครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยเพื่อส่วนรวมประมาณนี้ครับเพื่อส่วนรวมครับผมเพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองแล้วก็เพื่อประโยชน์ของทีมงานเราด้วยว่าเออเราจะได้มีเออสุขภาพที่สมบูรณ์พลานามัยแข็งแรงเพื่อจะต้อนรับลูกค้าก่อนเพื่อลูกค้าขึ้นมาเราก็จะเออจะมีความมั่นใจว่าของเราอ่ะผ่านการฆ่าเชื้อผ่านการอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ความปลอดภัย เพื่อส่วนรวม ใช่ ครับ ครับ ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ครับปีใหม่รถเราพร้อมครับ
เมื่อเช้าแคมเปญเพิ่งออกนะ
ครับ
เมื่อเช้าแคมเปญของของสยามนิสสันเพิ่งออกมา
ครับ
ก็หลายๆรุ่นแคมเปญเยอะขึ้นซึ่ง
เยอะขึ้นโดยเฉพาะ ที่เราชูได้เนาะจะเป็นคลิกเนาะ
ครับ ครับคลิก e-power ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูคลิกก็ได้นะครับเรามีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าเลย
ครับผม ใช่ครับมีรถคลิกมีรถทดลองขับมีให้ลองขับมาดูว่า e-power ของเราดียังไง
นะครับ ใช่ครับผม
ผมอยากจะเรียนเชิญมาทดลองขับแล้วจะเห็นความแตกต่างว่าของเรา
ใช่
e-power พลังงานขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดียังไงเครื่องพันสองจะทำงานไหวไหมลองมาทดลองขับดูอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าเพิ่งเชื่อเซลล์ลองมาทดลองขับดูแล้วก็ในเรื่องของตัวนาวาร่าเองแคมเปญก็เยอะขึ้นนะหลายๆรุ่นเยอะขึ้น
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อเมร่าหลายๆที่ไม่มีรถ
ใช่ครับ
หลายๆที่มีรถ
ที่ที่เราเนี่ยคือเราเราเก็บอเมร่ามาไว้เยอะ
ครับ สต็อกเราเยอะสต็อกเราเยอะครับผมอเมร่าสต็อกเราเยอะครับ
เพราะว่า เราสัดส่วนมากเนาะตลาดของกลุ่มอุบลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะก็คือในส่วนของรถเก๋งเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เราขายได้เยอะขึ้น
ครับ
เนาะ ในกลุ่มของพวก city car eco car พวกนี้
ครับครับผมอเมร่าถือเป็นพระเอกของเราเลยใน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 ณตอนนี้ครับแล้วก็ตัวเทอร่าเองเทอร่าเองรถเราก็มีพร้อมนะ
ใช่ครับ
รถเราก็มีพร้อมก็จะมีครับผมทั้งทั้งสามรุ่นรุ่น
พร้อมพร้อมครับตัวนี้
E รุ่น วี แอล ขับสองแล้วก็ขับสี่เราก็มีให้พร้อมครับผมมาร์ชโน้ตครับผม ก็อุบลราชธานีนิสสันอุบลเปิดทำการแล้วนะครับแล้วก็สบายใจได้ในเรื่องของสถานที่เรามีการ พ่นควันพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วและพนักงานทุกคนผ่านการสวอปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นว่าลูกค้ามั่นใจได้ในการมาเข้าสู่บริการครับผมเพียงแต่ว่าลูกค้าที่มาสู่เราก็ขอความร่วมมือในการใส่ใส่แมสแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับครับ
ยังไงแต่ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ